เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับบทสรุปของกระแสบอนสีนะฮะแล้วก็ทิศทางของบอนสีนะครับที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไป สิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้นะครับผมจะนั่งวิเคราะห์ในเรื่องของราคาในเรื่องของตลาดนะครับหรือแม้แต่กระทั่งนะฮะเทรนด์การซื้อขายบอนสีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับรวมถึงต้นที่มันเคยดังเมื่อก่อนน่ะต่อไปเนี่ยจะขายได้อยู่ไหมหรือว่าราคาจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าคุณเองลงทุนดีไหมในช่วงนี้นะสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นพ่อค้าแม่ค้านะฮะแล้วก็ในเรื่องของเทรนด์หน้าไม้อันนี้สำคัญมากนะครับว่าไม้ประเภทไหนบอนสีประเภทไหนนะครับที่จะได้รับความนิยมในอนาคต สวัสดีครับกลับมาพบกับซันอีกแล้วนะครับการวิเคราะห์บอนสีครั้งนี้นะครับกระแสบอนสีเนี่ยสำหรับผมเองผมก็คิดว่าการวิเคราะห์ของผมมันคงจะไปในแง่ที่เป็นไปในทางที่บวกนะฮะแต่สำหรับใครที่คิดว่ากระแสบอนสีมันจะเป็นไปในทางที่ลบเองก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เป็นความคิดเป็นความเขาเรียกว่าเป็นการคาดการณ์ของแต่ละคนเนาะเรามีจินตนาการที่แตกต่างกันนะครับก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่ว่าอยากให้ฟังมุมมองของผมนะฮะในการวิเคราะห์ว่ากระแสบอนสีในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง หัวข้อแรกนะครับที่เราจะทำการวิเคราะห์นะครับมันก็คือในเรื่องของตลาดแล้วก็ราคานะฮะ ในเรื่องของตลาดเนี่ยนะครับสำหรับตัวผมนะครับผมมองว่าตลาดของบอนสีเนี่ยยังขยายได้อีกแต่ไม่ใช่แบบในปริมาณที่แบบมากเหมือนเมื่อก่อนนะซึ่งเมื่อ 2-3 เดือนก่อนมันเป็นกระแสเนาะเวลาขยายมันก็เหมือนระเบิดตุ้มใหญ่อย่างนี้นะครับมันก็ Impact ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็รวดเร็วแต่ว่าตลาด ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะช้าลงนะครับการกระจายของคนเนี่ยการกระจายเข้าถึงคนให้คนมาหันมาสนใจบอนสีเนี่ย จะมีอัตราที่น้อยลงแต่ไม่ได้หยุดนะครับถ้าให้เปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง2ตลาดนี้นะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมคิดว่า น่าจะอยู่ด้วยกันทั้งคู่ไปอีกนานเลยนะครับส่วนหนึ่งก็คือ ตลาดออนไลน์เนี่ยมันก็ซื้อง่ายขายคล่องมันทุกอย่างมันอยู่ที่ปลายนิ้วนะครับมันไม่ต้องออกไปเดินส่วนใหญ่คนก็ชอบซื้อของออนไลน์กันอยู่แล้วคือมันมีให้เลือกด้วยนะมันไม่ใช่ไม่มีให้เลือกมันมีการเปรียบเทียบเพจนี้เจ้านี้เพจนี้เจ้านี้ก็คล้ายๆกันกับการไปเดินตลาดนัดการไปเดินตลาดนัดแล้วก็ไปดูเดินดูร้านดูเลือกซื้อต้นไม้จากหน้าร้านจริงๆแล้วก็ไปร้านนู้นมาเปรียบเทียบราคากันทุกอย่างมันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าไม่ได้เอาตัวไปที่ตลาดอันนี้นั่งอยู่หน้าจอประมาณนี้เองนะฮะมันก็ยังเป็นเทรนด์ที่ตีคู่กันไปผมคิดว่าไม่มีใครที่จะล้มหายตายจากไปในเร็วๆนี้นะฮะ สำหรับในเรื่องของราคานะครับตอนนี้ราคาบอนสีก็ลงมาจนแบบในราคาที่ปกติแล้วแหละนะครับผมคิดว่าไม่ค่อยมีคนขายราคาที่โอเวอร์แล้วแหละนะครับก็สมน้ำสมเนื้อกันไปนะครับ ผู้ขายเองอ่ะก็แบกรับต้นทุนเยอะอยู่แล้วเนาะเพราะว่าซื้อต้นมาในช่วงที่ราคาแพงแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทำจำนวนแล้วก็ขายได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขายได้ในราคาที่แบบ หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนนะฮะแต่ก็ยังขายได้อยู่นะครับแล้วก็เป็นราคาที่ลูกค้าเองก็ซื้อกันอย่าง คล่องไม้คล่องมือกันมากขึ้นนะครับไม่ค่อยเจ็บตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทีนี้มาในเรื่องของต้นบอนสีนะครับที่เคยมีชื่อเสียงหรือว่าเคยโด่งดังนะครับในช่วงที่เป็นกระแสนะไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ ธาตุบางแก้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีพันล้านเพชรสุวรรณโชคอสงไขยหรือว่าเจ้าปอแก้วนะครับสยามนฤมิตอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะเป็นชื่อที่ทุกคนติดหูอยู่นะครับบอนกลุ่มนี้นะครับผมพูดได้เลยว่ายังเป็นบอนที่ทุกคนต้องการอยู่เพราะว่าปริมาณมันไม่ได้มากขนาดนั้นนะฮะคือถ้าเราไปดูตามปริมาณ คนที่กด ติดตามเพจหรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มบอนสีนะซึ่งมันเยอะมากหลัก ประมาณ 500,000 600,000 ก็มีนะแบบบางกลุ่มที่ใหญ่ๆนะครับนั่นหมายความว่าจำนวนคือจำนวนคนที่สนใจนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าบอนตัวเทพๆที่เคยเทพๆนะมันก็ยังอยู่ในใจของทุกคนอยู่นะฮะแต่ว่าราคาเราอาจจะยังเอื้อมไม่ถึงในวันหนึ่งข้างหน้าถ้ามัน ยังมีขายอยู่ยังมีคนปล่อยอยู่แล้วก็ ราคามันลงมาในระดับที่เอื้อมถึงแล้วนะครับยังไงมันก็ขายได้ผมเชื่อว่าคนที่เอาไปทำจำนวนเนี่ยยังไงก็ขายได้ถึงแม้ราคาจะลดลงนะครับแต่ว่า เน้นในปริมาณไงถ้าเราซื้อต้นหลักแสนมาเราก็อาจจะเน้นในเรื่องของปริมาณบวกกับราคาที่มันสามารถทำคืนทุนได้แล้วก็ผู้ซื้อเองก็สามารถซื้อได้ในราคาที่เขาพอใจอันเนี้ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ยังเชื่อว่าบอนสีที่เคยเป็นบอนเทพเนี่ยยังไงก็ขายได้ในปี65นี้ก็ยังขายได้อยู่ ผมก็ยังเจอคำถามอีกนะฮะในข้อต่อไปเนี่ยก็คือเรายังสามารถลงทุนได้อยู่ไหมอันนี้ในมุมพ่อค้าแม่ค้าและในคนที่จะเข้ามาเก็งกำไรในบอนสีแล้วฮะ ก็ยังมีคำถามว่า สามารถลงทุนในช่วงนี้ได้ไหมแม้กระแสบอนสีจะ drop ลงมาขนาดนี้แล้วนะครับส่วนตัวผมนะถ้าอยากจะเข้ามาลงทุนในบอนสีนะครับก็ให้หาความรู้ก่อนตอนนี้กระแสมันค่อนข้างที่จะปกติและราคาก็เริ่มจะกลับเข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับเราก็ต้องคิดกลยุทธ์ในการที่จะเข้ามาค้าขายหรือว่ามาเก็งกำไรในตลาดบอนสีเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ทุกอย่างคนรู้หมดแล้วอะไรก็รู้หมดแล้ว ข้อมูลต่างๆการขยายพันธุ์บางคนทำเป็นแล้วผ่าหัวเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะมีช่องทางเหลืออยู่นะครับแล้วก็เจ้าหลักๆที่เขายังมีอยู่เนี่ย เขาก็ผลิตไม้หน้าใหม่ๆเรื่อยๆนะพวกสวนใหญ่ๆนะครับสวนใหญ่ๆหรือว่าอาจารย์ที่เขาเป็นนัก breeder หรือว่าเป็นคนที่ผสมสายพันธุ์ใหม่ๆมาอยู่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมติดตามดูคลิปต่างๆนะครับเขาก็ยังผลิตไม้ตัวใหม่ๆแล้วก็รอจดชื่อรอปล่อยก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับคิดว่ายังมีช่องทางในการที่จะเข้ามาลงทุนบอนสีอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ยังมีกลุ่มตลาดล่างตลาดกลางตลาดบนมันก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็แทรกซึมไปแล้วแต่หลักๆก็คือหาความรู้นะครับก่อนที่จะเข้ามานะฮะ โอเคครับ ต่อจากประเด็นเมื่อกี้นะฮะก็ในเรื่องของเทรนด์หน้าไม้นะครับ คือหน้าไม้ก็คือ ลักษณะของบอนสีนั่นแหละนะฮะก็คือเอกลักษณ์หรือว่าชื่อเขานั่นแหละนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่เทรนด์หน้าไม้นะครับสำหรับบอนสีนะในมุมมองของผมนะครับที่คิดว่าจะไปได้ต่อในปี 65 หรือว่าในปีถัดๆไปนะครับ แน่นอนนะฮะบอนด่างบอนป้ายเนี่ยผมให้มาเป็นอันดับที่ 1 อยู่แล้วเป็นเทรนด์ที่ ยังไงก็ไม่ตกนะครับเทรนด์บอนป้ายบอนด่างนะยังไงก็ไม่ตก อีกเทรนด์หนึ่งก็คือบอนกัดสีนะครับบอนที่มันกัดสีจนมีลวดลายที่สวยงาม อันนั้นก็ไม่ตกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ลักษณะของรูปใบนะฮะรูปใบนี่ก็สำคัญนะครับ รูปใบผมเท่าที่ผมอยู่ในวงการมาแล้วก็ ดูจาก การ เขาเรียกดูจากความนิยมของคนต่างๆ ในกลุ่มต่างๆนะฮะคนที่เล่นบอนสีเนี่ย ใบบอนประเภทไหนที่คนนิยมมากที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นบอนสีใบ ยาวนะ <laughs> อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าบอนสีใบยาวเป็นบอนสีที่มีคนสนใจมากที่สุด แล้วก็ บอนตัวที่มันเป็นบอนเทพๆบอนสวยๆงามๆเนี่ยมันมักจะเป็นบอนใบยาวนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ตีคู่กันมาเลยก็คือบอนใบไทยนะฮะบอนสีใบไทยเนี่ยด้วยความที่ลักษณะใบของเขามันจะค่อนข้างที่จะมีพื้นที่เยอะ เพราะฉะนั้นการมีพื้นที่เยอะนะฮะเขาจะสามารถมีลวดลายบนใบได้เยอะกว่าลักษณะบอนสีอื่นๆนะฮะแล้วก็มีตามมาก็เป็นบอนสีใบกลมเนาะบอนสีใบกลมเนี่ย เป็นบอนสีที่ เล่นลวดลายบนใบยาก นะครับจะด่างจะป้ายอะไรก็ค่อนข้างที่จะยากมันก็เลยบอนเราจะเห็นว่าบอนสีใบกลมเนี่ยมีบอนด่างบอนป้ายน้อย หรือแม้แต่การกัดสีทั่วใบเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแต่ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าบอนสีใบกลมมันก็มีความสวยงามน่ารัก แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง มันก็ยังมีกลุ่มคนที่ชอบในบอนสีใบกลมอยู่นะครับ ผมคิดว่าหลักๆ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ แต่บอนสีที่ค่อนข้างที่จะมาแรงในช่วงหลังๆ ก็คงเป็นบอนสีใบไผ่นะฮะบอนสีใบไผ่เนี่ย เอกลักษณ์ของเขาคือมันใบเรียวเล็ก เพราะฉะนั้นแล้วความยากในการผลิตออกมาก็คือ สีสันที่เกิดขึ้นบนใบ หรือว่าลวดลายที่เกิดขึ้นบนใบในใบเล็กๆนะมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้ยากนะฮะเพราะฉะนั้นบอนสีใบไผ่ก็เป็นอีกบอนสีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าจับตามากๆเลยนะครับในช่วงปีเนี้ยปี 65 เนี่ยผมคิดว่าเทรนด์บอนสีใบไผ่อาจจะทุกคนอาจจะเห็นบอนสีใบไผ่แบบ มีโพสต์ที่มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจะสรุปการวิเคราะห์นะครับก็คือถ้า เมนหลักก็คือถามว่าบอนสีไปได้อีกไหมยังไปได้อีกนะฮะอันนี้คือเฉพาะการค้าขายในประเทศเรานะยังไปได้เรื่อยๆเพราะว่าบอนสีมันมีการพัฒนาสายพันธุ์อยู่เรื่อยๆเนาะมันก็จะมีตัวใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าบอนเก่าๆหรือว่าบอนพื้นบ้านเก่าๆเราอาจจะไม่ค่อยมีคนพูดถึงแล้วแหละเพราะว่าน่าจะมีในครอบครองกันทุกคนละต้นละ100 200อย่างเงี้ยมันซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้วแล้วก็คนก็น่าจะมีครบส่วนบอนสีที่ราคาขึ้นมากลางๆหรือแม้แต่บอนสีที่เคยเป็นบอนเทพแต่ว่าปรับตัวลงมาที่ราคากลางๆกลุ่มนี้นะครับก็ยังเป็นกลุ่มที่ขายได้นะฮะแล้วก็ ต่อไปในอนาคตมันก็จะมีการปรับราคาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตลาดต่างประเทศเองก็น่าสนใจนะครับคือตลาดละแวกบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีนะฮะซึ่งบอนสีไทยเนี่ยมีการพัฒนาสายพันธุ์ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะมีการพัฒนาให้มันสวยงามมากขึ้นซึ่งอาจจะแซงหน้าละแวกบ้านเรานะครับเขาก็ยังต้องการบอนสีของประเทศไทยอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของการทำไม้นำ ส่งออกอ่ะมันก็อาจจะมีในเรื่องของข้อบทกฎหมายหรือว่าอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยเป็นเรื่องยากแต่ถ้ามีสวนไหนที่เขาทำอยู่แล้วแล้วก็มีใครอยากจะทำแล้วก็ทำเป็นแบบส่งออกผมว่าตลาดเนี้ยก็ยัง มีพื้นที่ให้ทุกคนได้เข้ามาจับจองอยู่และแน่นอนนะครับในคนหมู่มากที่เล่นบอนสีก็คือผู้บริโภคเนาะนักสะสมหรือว่าคนทั่วๆไปนะฮะก็ อาจจะเป็นช่วงที่เป็นโอกาสดีสำหรับกลุ่มนี้นะฮะเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะแบบจับต้องได้ง่ายนะเมื่อก่อนเงิน 1,000 บาทอาจจะได้บอนสีต้นหนึ่งหรือครึ่งต้นนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เงิน 1,000 บาทอาจจะได้มากกว่า5ต้นแล้วนะครับมันก็เป็นบางสายพันธุ์นะฮะแต่ว่ายังไงก็เป็นโอกาสดีสำหรับผู้ซื้อนะครับ แต่ก่อนจะจบคลิปนะครับยังไงก็ขอฝากเพจ Sunny Plant ด้วยนะครับที่เพจนะฮะจะเป็นการซื้อขายต้นไม้นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องอื่นๆด้วยนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ตรงนี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่อง Sunny Plant มาโดยตลอดนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยครับ